ขอถามพระอาจารย์ครับ ในชีวิตประจำวัน หากเราตามรู้คิดทำ จำได้หมายรู้ รู้แจ้งแทงตลอด ถือเป็นสภาวะธรรมไหมครับ
เป็นเป็นเป็นนะเป็นเป็น อ่าเป็นอยู่เป็นเลยล่ะมันเป็นการอ่าเป็นการผ่านการฝึกมาแล้วนะสติมันเริ่มดีมันก็จะเห็นนะเห็นรู้เห็นคิดนะเห็นรู้เห็นคิดเห็นการเคลื่อนไหว แล้วไม่ได้เข้าไปแทรกแซงเห็นตามธรรมชาตินั่นเป็นดี อีกกรณีหนึ่งเราเห็นเห็นแล้วสติมันไม่เต็มพร้อมมันก็จะเข้าไปยินดียินร้ายอันนี้ก็มีทุกข์หน่อย แต่ว่าถ้าเห็นเห็นเฉยๆน่ะเป็นดีเห็นซื่อๆอย่าเข้าไปยินดียินร้ายในในรูปในเวทนาในสัญญาสังขารในวิญญาณต่างๆก็เห็นมันอยู่อย่างนั้นอย่างน้อยๆเห็นวิญญาณไม่ได้ก็เห็นสี่ขันธ์นี่ก็เรียกกันว่ามันเป็นของเกิดดับธรรมดา เห็นทันมันปุ๊บมันก็ดับปั๊บนั่นแหละความคิดนะ ตั้งป้อมไว้เลยนะตั้งป้อมเปรียบเสมือน เปรียบเสมือนแมวกำลังจะตะคุบหนูที่มันจะโผล่ขึ้นมาจากหลุมจากรูน่ะ นะในแต่ละวันครูบาจะทำแบบนั้นเลยสมัยตอนปฏิบัติใหม่ๆนะตั้งป้อมเลยนะ ไอ้สี่ขันธ์เนี่ยตั้งป้อมดีๆนะ ตั้งป้อมดีๆในแต่ละวันเป็นสภาวะธรรมทั้งหมดนะสภาวะธรรมธรรมชาติ ความเจ็บความไข้ความป่วยมันก็เป็นสภาวะธรรมเป็นธรรมชาติธาตุกำเริบอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้น เพราะว่าเราต้องเข้าใจพื้นฐานว่าในร่างกายนี้มันเป็นรังของโรค เข้าใจนะมันเป็นรังของโลกเราต้องเข้าใจพื้นฐานจริงๆของเนี่ยนี่คือกองโรคอยู่ในนี่แหละ เข้าใจไหม แล้วก็ต้องเข้าใจความจริงว่ามันกำลังเดินถอยหลังเข้าสู่ความเสื่อม อวัยวะทุกชนิดอยู่ในร่างกายจะเดินถอยหลังเข้าสู่ความเสื่อม เราต้องรู้ รู้แก่นสารของมันอย่างนี้นะรู้รู้แก่นสารของมันอย่างนี้เราถึงจะเข้าใจเนาะถึงจะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้น นะคือยอมรับได้นะยอมรับได้ยอมรับได้ก็สบายแล้วยอมรับว่าเจ้าของเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสื่อมไป เป็นรถเป็นบ้านเป็นพี่เป็นน้องเป็นตำแหน่งเป็นผัวเป็นเมียเป็นสามีภรรยา ยอมรับได้ตามความเป็นจริงก็เปรียบเสมือนคุณวางความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้แล้ว นะแต่ที่นี่มันประเด็นสำคัญคือเรื่องราวของขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเราจะมาวางความพอใจไม่พอใจกับขันธ์ทั้งห้านี้ได้ไหม นะแต่ว่าแบบลัดๆเลยก็อานาปานสติ ลัดๆเลย นะยกอริยสัจเข้ามาใส่นะตัวนี้แหละสำคัญครูบาจะบอกสำคัญมาก นะคนเฒ่าคนแก่ก็พอจะทำได้นะ ไม่อ่านพระสูตรไม่ได้ก็ดูลมหายใจ คอยละนันทิละความเพลินไปเนาะอืม